เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด episode ที่ 8 นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ และในepisode นี้นะครับผมก็ ว่าจะมา หา Pickaxe Fortune นั่นเองนะครับ หลังจากที่part ที่แล้วเราไปตะลุย Nether แล้วแบบว่าตายกันบ่อยมาก ผมเลยไปเล่นนอกรอบแล้วก็ไปฟาร์มเหล็กมาค่อนข้างจะเยอะเลย ได้ประมาณนี้นะครับ ผมไปเจอแบบถ้ำแบบ โคตรใหญ่ เดี๋ยวเราจะกลับไปตะลุยที่นั่นกันนะครับ เดี๋ยว part นี้เราก็จะลงเหมืองหาเหล็กหาอุปกรณ์ทรัพยากรแล้วก็เลเวลของผมนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ขอเตรียมของก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำการเตรียมของเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไป ตะลุยถ้ำที่ผมว่ากันเลยนะครับ เราจะทำการ นั่งเรือไปก่อนครับ โอ้โห โลบางเรือจัด นี่ครับ เราจะต้องไปทางนี้นะครับ ทิศมันคือ-500กับ-845ทางนี้แหละ ถึงแล้วนะผมมาสำรวจไว้นะครับ เนี่ย ผมก็วางน้ำไว้ตรงนี้นะครับ เราก็จะโดดลงไปเลย มีเตียงอยู่ตัวนี้เราจะ save ไว้ก่อนนะครับ กันเราตายนะฮะ จะลงไปข้างล่างกันนะครับ วันนี้เราจะมาล่าเลเวล แล้วก็ล่า เขาเรียกว่าล่าอะไรดีอะ หาทรัพยากรเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะฟาร์มเหล็กฟาร์มทองไปด้วยนะครับ เอ๊ะก้อนเดียวมาได้หรือเปล่า ธรรมชาติขุดเลย กี่ตัวก็มาเถอะไอ้น้อง เพื่อเลเวลพี่ทำได้ อุ้ยชุดก่อโซ่ สลามึงอย่าพึ่งน้อง มาดิ มาดิน้อง มาดิ มาดิ เฮ้ย creeper creeper อู้นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ ravine แล้วครับท่านผู้ชมครับ ใหญ่เอาเรื่องเลย เดี๋ยวแวะ โซยอาหารไปอุ้ย Warden เหรอ เจอเหรอ เจอจริงปะเนี่ย เย็ดแม่อะไรนี่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยธนูอะไรวะ Warden เหรอ เจอจริงปะเนี่ย เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย Warden ไอ้สัส ไอ้เหี้ยแล้วกูไปก่อนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชม รู้สึกว่าผมจะเจอแหล่ง Warden นะ อ๋อไม่เราจะไม่เสี่ยงกับ Warden ละ ผมว่าเราสำรวจถ้ำดีกว่านะครับโอ้ยเหี้ย diamond diamond โอ้ยยังไม่มี fortune ว่ะ เราจะขุดไปเลยดีไหมท่านผู้ชมครับ ผมว่าขุดไปเลยก็ได้2 เม็ด ไม่เป็นไร ขุดไปก่อน เฮ้ย ชิปหายแล้วกู เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพี่พี่พี่ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย น้ำแม่ง เฮ้ย มันได้เวลว่ะ ลองขุดหน่อยดิ ขุดด้วยอะไรเร็วที่สุดวะ ผมว่านะ แค่ขุดก็ส่งเสียงแล้วเออ ไอ้เหี้ยรอบนี้เราเกิดจริงยัดแม่โอ้โห โหโหกูไปแล้วกูไปแล้ว ทำยังไงให้มีเลเวลเยอะๆเดี๋ยววันนี้ ไปไปมึงไปไปไกลๆตีนกูไป แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยมารอบนี้แม่ง ไม่เห็นได้เลเวลเลย โอเคผมจะขุดขึ้นไปเลยนะครับผู้ชม กูขุดมาอย่างไกลอะที่ pickaxe ขุดพังไปอันหนึ่งอะ อยู่ที่ไหนอะ ไม่รู้แล้วกูกลับบ้านก่อนแล้วกัน ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมว่าเราไปหาฟาร์มเวลในแบบ Nether ดีกว่าเยอะเลยอะ แล้วค่อยกลับมาขุดเพชรด้วย fortune ที่นี่แล้วก็จะไป craft ชุดเกราะกันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ถึงบ้านแล้วก็ขอทำการ save ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป Nether เราก็แวะมาดูสรรพสัตว์ที่เราเลี้ยงดูชูชุบมาสักนิดนึง นะครับ ให้อาหารไปทุกตัวเลย เรียบร้อยทำอะไรเสร็จเรียบร้อย ผมคิดว่าผมนั้นน่าจะเหมาะกับการฟาร์มเลเวลใน Nether นะครับท่านผู้ชม เราไปเจอกันใน Nether เลยดีกว่านะครับ Let's go
เข้ามาถึงก็มาเจอกับแก๊สเลยนะครับท่านผู้ชม ผมก็ทำการสู้กับมันแล้วก็ได้ทำการยิงธนูใส่มันจนตายเลย ผมก็จะมาทำการฟาร์มเลเวลใน Nether ด้วยการขุดคอสนะครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันได้เลเวลเยอะมาก ตอนนี้ก็เลเวล 30 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่ายังไม่พอใจสักเท่าไหร่ ก็ทำการลุยกันต่อดีกว่า ตอนนี้เลเวลผมก็มี 32 นะครับ พอใจแล้ว แล้วระหว่างทางผมก็ทำการสร้างพื้นที่เพิ่มนะครับ เพราะเราจะได้ไม่ตกนะฮะเลยก็กลับบ้านเลย เราจะกลับบ้านมา enchant ที่ขุดกันครับ
ตอนนี้เราได้ทั่งแล้วนะครับผู้ชมผมก็จะเอาทั่งเนี่ย มาตีบวก pickaxe ของเราให้มันแบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แล้วก็จะเอา lapis ไปด้วย โอ้ craft ใหม่เลยดีกว่า ผมว่าผมจะ craft ที่ขุดใหม่แล้วผู้ชม fortune 2เฮ้ย มันมีถึงไหน มันมีถึง3ใช่ปะ อย่างน้อย2ก็ยังดีอ่ะ โอ้ แม่งเอ้ย ขออนุญาตนะท่านผู้ชม ผมต้องการ fortune 3ผมจะไปหาเลเวลเพิ่มใน Nether อีกสักนิดนึง เอาอีกแล้ว กูเข้า Nether อีกแล้ว ตอนนี้เราก็เวล31นะครับ เราก็จะไป enchant เลย อุ้ยแต่เราต้อง craft ที่ขุดเพิ่มนะ ไม่เป็นไรยอม Silk Touch เฮ้ย เออ มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูนะ โอ้ย ไม่อยากได้ Silk Touch ว่ะ แม่งเอ้ย โอ้ Silk Touch บวกขุดเร็ว โอ้เช่โอเค ไม่เป็นไรท่านผู้ชม เราจะ Silk Touch แล้วก็ fortune 2ก็ได้ เราต้องมีดาบเพชรเพื่อการผจญภัยที่ดีขึ้นนะครับ โอ้ย smite เอาอีกแล้ว มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูนะ ไอ้พวกมนุษย์เงือก smite ก็อ้าววิวไม่ถึงเว้ย ติดไฟ มา โอ้ยติดไฟ โอ้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะไปลุยในถ้ำแล้วนะครับ ขอนอนก่อน แล้วเราจะไปกลับไปถล่มที่ถ้ำนู้นกันครับ ไปลุยกันต่อเลย มาดิไอ้น้อง รอบนี้พี่มี fortune แล้ว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ อันนี้เก็บไม่ได้อะอันไหนอะอันนี้หรอ ว้าว ได้กี่อัน ได้3อัน เออ แล้วก็ผมอยากจะบอกว่า โลคีตันแม่งโคตร โหดใช่ปะ มันไม่ใช่ผมอยากบอกว่ามันมีโลคีตัน แต่ไม่รู้ว่าพลังมันคืออะไรนะครับ ขอลองค้ามาลองหน่อยดิ อยากลองของใหม่อ่ะ มาดิ โอ้ยโอ้มาดิ หา มาดิ ขุดดิแตกวะ นี่ได้แล้วเว้ย หายห่วงหายห่วงเว้ยยาวๆต่อครับ โอ้ shit โอ้ shit กูไปก็ได้กูไปก็ได้ โอ้ shit โอ้ สองตัวเลยเหรอลูกพี่ ตัวเดียวก็พอละมั้ง โอ้เหี้ยทางตันอีกโว้ย เชี่ยชิบเตจัดกลัวจัดไอ้สัส แม่งเหมือน โอ้ shit กูยอมเลย กูยอมเลยเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้ diamond มาแล้ว มาดูกันว่าจะได้กี่เม็ดนะครับ โอ้ยได้มา2 เม็ด2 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 เม็ดแต่ได้มาสายใจเย็นพี่ ให้ผมดีใจกับ diamond ผมก่อน ได้ diamond มา3 เม็ดแล้วนะครับท่านผู้ชม ขึ้นมาสูงแล้วอ่ะไม่เจออะไรเลยอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้โหแม่งรอบฆ่ากูชัดๆลงต่อทางนี้ก็ได้วะ อุ้ยทางนี้ลึกอยู่ ไปไหนเนาะ ไปทางไหนดีอะทางนี้แล้วกัน อุ้ย diamond เจอ diamond แล้วท่านผู้ชม แต่ว่า มีโจทย์ครับ มาดิสัตว์ รอบนี้กูไม่กลัวพวกมึงหรอก มาดิ fortune ครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยกลับมาที่เดิมอีกแล้ว โอ้ยกูกลับมาเจอ Warden อีกแล้ว กูหนีไม่พ้นมึงจริงๆเนาะ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเปลี่ยนที่ลงเหมืองใหม่นะเพราะว่าเหมืองเก่าเราเนี่ยทรัพยากรมันน่าจะหมดแล้วแหละ แล้วดูเหมือนว่าเหมืองนี้จะมีเหมืองรางรถไฟร้างนะ ผมก็ได้เจอกับ spawn skeleton ผมจัดการไปเลยแล้วก็ออกสำรวจกันต่อ เดินไปสักพักก็เจอกับ diamond นะครับหลายเม็ดเลย ผมก็เจอ diamond เรื่อยๆนะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆอะลุยๆอะ นั่งรับยอด diamond ในเหมืองนะครับน้องๆ หลังจากได้ diamond ตามยอดที่ผมว่าพอประมาณแล้วผมก็ทำการขึ้นมาจากถ้ำนะครับแล้วก็จะเดินกลับบ้านขึ้นมาก็ฝนตกพอดี ระหว่างทางก็แวะขุดรังผึ้งสักนิดนึงในเมื่อเรามี silk touch ก็ขุดไปเลย เดินกลับบ้านก่อนนะครับ เดินไปสักพักใหญ่ๆผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากถึงบ้านผมก็ craft กล่องนะมาวางใส่ของเพิ่มนะเพราะว่ากล่องเรานั้นใส่ของไม่พอแล้วของมันเยอะเกินนะครับน้องๆแล้วนั้นก็ทำการเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มีชุดเกราะ diamond เต็มตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นผมก็เลือกที่จะมาฟาร์มเลเวลในนรกนะครับ ในนรกก็เหมือนมาลุยสงครามเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ขุดคอร์สรับยอดเลเวลไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ระหว่างขุดผมก็มีการแวะแลก trade ของกับ Piglin แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่พอใจผมนะเปิดผมซะเกือบตายเลย ไม่พอหนำซ้ำไอ้ตัวนั้นไม่จะยิงธนูใส่กูอีก หลังจากเคลียร์กับ Piglin เสร็จผมก็ทำการกลับบ้านเลยเพราะตอนนี้กูได้ยอดเลเวลที่ต้องการแล้ว พอกลับมาถึงบ้านผมก็รีบตรงไปที่โต๊ะครับ แล้วก็ enchant ธนูนะได้เป็น power กับ infinity นะครับ ได้ infinity แล้วครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ตีบวก infinity เข้ากับธนูไฟที่ผม enchant ไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ธนูที่ drop จากskeleton นั่นแหละ แต่ตอนนี้ธนูผมเนี่ยมันโคตร god เลย เราสามารถสยบมังกรได้ด้วยธนูนี้แบบชิวๆแล้วผมว่า แล้วต่อไปผมก็จะทำการ enchant ชุดเกราะของเรานะครับ มันก็ต้องใช้เลเวล ผมจึงกลับเข้ามาหาเลเวลใน Nether อีกแล้ว ขุดจุดที่ขุดแตกครับ ท่านผู้ชมก็คิดดูเอาละกัน หลังจากที่เราได้เลเวลตามยอดที่เราต้องการแล้วเราก็กลับมาบ้านนะครับ แล้วก็ save สักนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนะครับ หลังจากตื่นนอนขึ้นมา ผมก็ทำการตรงไปที่โต๊ะ enchant แล้วก็ enchant ชุดเกราะเลยนะครับ มันได้อะไรก็ไม่รู้ก็เอามาก่อนพอขอให้มันได้ enchant ก็พอแล้วนะครับ enchant ครบเสร็จแล้วตอนนี้ชุดเกราะของเราก็ครบเซตไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะครับ episode ที่ 8 episode หน้าเป็นไงก็โปรดติดตามด้วยครับผมท่านผู้ชมครับผม